ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้โยคะหัวเราะ และก็ลมหายใจของเรานะคะ ในการผ่อนคลายความตึงที่คอบ่าไหล่กันค่ะ เริ่มที่ท่าแรกเลยนะคะ เราจะหายใจเข้าลึก หายใจออกพร้อมกับออกเสียง
ฮ่า
หายใจเข้าลึก หายใจออกพร้อมออกเสียง
ฮ่า
หายใจเข้าลึก หายใจออกพร้อมออกเสียงหัวเราะค่ะ
ท่าที่สองค่ะ เราจะมาเปิด heart จักระนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หายใจเข้าโฮโฮ หายใจออก โฮโฮฮ่าฮ่าฮ่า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 
ท่าที่สามนะคะ เราจะมาทำท่าแคทคาวแบบยืนนะคะ พร้อมกับออกเสียงหัวเราะนะคะ เพื่อผ่อนคลายคอบ่าไหล่ของเรากันนะคะ ไปค่ะ
โฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าเย้ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เย้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เย้